สวัสดีจ้าสาวพี่น้อง Youtube สาวแหล่คนเก่าคนเดิมมาและจ้ามื้อนี้มีแนวเสริมไทพี่น้องแท่นแท่น <laughs> เล็บไทพี่น้อง <laughs> ถือลูกสาวจับแต่ แต่งเล็บ <laughs> มื้อนี้ สาวแหล่ สิพาที่พี่น้องมากิน ซอยจุ เนื้อสดๆ ของไทพี่น้อง โอ้ของแถมมีอีกอย่างหนึ่งไทพี่น้อง หมากแอปเปิ้ล <laughs> ผักสาวแหล่ก็บ่มีอิหยังหลายดอกไทพี่น้องก็มี ผักที่สาวแหล่มักเนาะคือผักสลัดกินกับอะไรมันก็แซ่บ นี่ไทพี่น้อง สดๆ จากร้านเขา <laughs> บ่แม่นจาก ต้นเด้ไทพี่น้องแล้วก็มาแต่ง ไทพี่น้องบักแตง มื้อนี้ลำอ้อยบ่มีไทพี่น้องก็สิสงสัยว่าอ้าวสาวแหล่อิหยังลำอ้อยอยู่ฮอดนอร์เวย์นี่สิมีลำอ้อยอยู่บ่ลำอ้อยของสาวแหล่ก็คือต้นหอมเลยไทพี่น้องมันลำใหญ่สาวแหล่ก็เลยเอิ้นว่าลำอ้อย เว้าดูบ่ได้ไทพี่น้องน้ำลายมันคือสิกระเด็นใส่เนื้อก่อนสิบ่แซ่บ <laughs> แซ่บคือเก่าแล้ววะมากินผู้เดียวเนาะ เฮามาลงมือกินเลยจ้ะไทพี่น้อง พู้นน่ะเสียงผัก โอ้ไทพี่น้องเอ้ยสาวแหล่ละเคียงนี่เคียงเล็บ เพราะว่าบ่เคยเห็นไว้เล็บยาวจักเทื่อเนาะ น้องเนยก็ จักเฮ็ดอิหยังให้แม่บุ แจ่วสาวแหล่มีเพี้ยอยู่ไทพี่น้องวันนี้มีเพี้ย เข้มข้น ต้นหอมหรือว่าลำอ้อยบ่มีก็สร้างเนาะไทพี่น้องแซ่บคือเก่านัวคือเก่าเพราะว่าหยังติเพราะว่า มีผงชูรส <laughs> มามาไทพี่น้อง แซ่บๆนำกัน เคี่ยงเล็บ อืม คำแรก ถ้าเดินหูจักรสชาติให้พี่น้องต้องคำที่สองที่สาม <laughs> พอดีอิ่มก่อนกว่าสิรู้รสชาติเนาะพี่น้อง น้องเนยเขาบอกว่า แม่เปลี่ยนลุคใหม่แน่ว่าซั่นรู้จักแต่งหน้าแต่งตาถ่ายคลิปแน่ว่าซั่นรู้จักแต่งเล็บนำว่าซั่นนางก็เลยจัดเต็มให้สาวแหล่เลย <laughs> พู้นน่ะเล็บ มาเด้อจ้าที่พี่น้องเอ้ยมากินนำกันเด้อจ้าหมากแอปเปิลก็หน่วยใหญ่นี่บังกล้องแม่นบ่ไทพี่น้องสาวแหล่เอาออกก่อนแก้วโอ้ยซอยตอนบักใหญ่ไทพี่น้อง ตอนน้อยมันกินบ่สะใจมันสิคาแข้วแมงสิบ่ลงฮอดท้อง ต้องเอาคำใหญ่ๆตอนใหญ่ๆอืมแซ่บคักไทพี่น้องแซ่บจนลิ้นเกี้ยวงอน <laughs> พู้นน่ะไทพี่น้อง เสียงลำบากเด้เนาะไทพี่น้องบ่มีไม้เซลฟี่นี่สาวแหล่ขออนุญาตจับกล้องใหม่ก่อนนะจ๊ะคำใหญ่ๆไทพี่น้องคำน้อยบ่ได้ มันสิติดแข้วแมงมันสิบ่ลงฮอดท้องลำอ้อยก็บ่มีเนาะไทพี่น้อง <laughs> สิว่าสาวแหล่คือบ่ไปซื้อก็ว่าลำอ้อยบ่มี อย่าฟ้าวงงเด้อไทพี่น้องลำอ้อยก็คืออันเป็นต้นหอมของสาวแหล่ล่ะ มันดึกแล้วมันอากาศมันหนาวสาวแหล่ก็เลยบ่ลงไปก็เลยกินตามมีตามเกิดแล้วเราแซ่บคือเก่าเพราะเรามีผงชูรสแจ่วแซ่บๆไทพี่น้อง อืม เสียงผัก สุดยอดปานเสียงเอฟเฟกต์เอาโลดไทพี่น้องบ่ได้ใส่เอฟเฟกต์เด้อไทพี่น้อง <laughs> เสียงผักของแท้ ปล่อยโดนก็บ่ได้ไทพี่น้อง น้ำลายแตกใส่เนื้อเบิด <laughs> น้องเนยเพิ่นเห็นแม่หั่นเนื้อ นางเลยว่าแม่คือหั่นตอนใหญ่แท้ว่าซั่น สาวแหล่ก็เลยบอกลูกสาวว่า หั่นตอนใหญ่ๆแล้วค่อยยำได้รสชาติดีมันค่อยบ่คาแข้วแมงค่อยลงฮอดท้อง คำเมื่อกี้ซิมไทพี่น้องทันได้กินแท้อยู่บัดนี้กินแท้แล้ว กินป่มๆโลด เด้อไทพี่น้อง เนี่ย ด้วยแจ่ว อืม แซ่บคักไทพี่น้องแซ่บจนลิ้นเกี้ยวงอน <laughs> กินนำกันเด้อจ้าไทพี่น้องเอ้ยแซ่บๆนำกันเด้อ สาวคันสาวแหล่กิน เอ่ออ้างหน้าผู้ เอฟ ซี ผู้อันนั้นเบิ่งรอบเด้อสาวแหล่ก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้า ไทพี่น้อง กินคำใหญ่ๆคำโป่มๆโลดเฮา <laughs> มันค่อยอิ่มไว สาวแหล่เราบ่ได้ฤกษ์งามยามดี ไปซื้อไม้เซลฟี่จักเทื่อไทพี่น้อง โอ้ย แจ่วแซ่บเป็นตาหน่าย เป็นแม่ลูกอ่อนนี่ต้องฟ้าวกินฟ้าวถ่ายเด้อพี่น้อง <laughs> ฟ้าวถ่ายคลิปเพราะว่าหยังติเพราะว่า น้องเอลีน่าเริ่มส่งเสียงอีกแล้ว <laughs> มามาไทพี่น้องแซ่บๆ อืม กินจั่งซี้แล้วคิดฮอดบ้านเราเดะเนาะไทพี่น้อง คิดฮอดอุดรเดะตอนเกี่ยวข้าวจั่งซี้เนาะ ตอนปีใหม่หรือสงกรานต์จั่งซี้เนาะ หรือบุญเดือนสี่จั่งซี้ เขาเจ้าสิมีเนื้อซอยจุ๊จั่งซี้ อืม ไทพี่น้อง สาวแหล่กินแต่ละคำนี่ตาสวดเลยนะไทพี่น้อง อ๋อสาวแหล่ ลืมคาวไทพี่น้องสาวแหล่ว่าสิอั่นลองถ่ายทอดสดอยู่แต่ว่าเฮ็ดทันได้เป็นดอกว่า <laughs> ว่าสิลองถ่ายอยู่ถ่ายทอดสดเบิ่ง อืม แซ่บแซ่บ น้องเอลิน่า นาง <laughs> หมากแอปเปิลหลุดมือนางนางก็เลยส่งเสียงให้พี่น้อง เอาคำนี้ให้ตาสวดกันเถอะพี่น้อง <laughs> สิฟ้าวเฮ็ดกินคำใหญ่ๆบ่มีหยังเด้อพี่น้องแม่ลูกอ่อน น้องเอลิน่าสิให้ก่อน ต้องฟ้าวกินฟ้าวถ่ายคลิป เดี๋ยวนางสิส่งเสียง แซ่บแซ่บ ก่อนจบคลิปนี้สาวแหล่ก็ขอฝากให้พี่น้องกดแชร์กดไลค์เอาตะไคร้มาปักให้สาวแหล่ในเด้อจ้าเพื่อสาวแหล่สิได้มีแรงสู้ชีวิตในต่างแดนต่อไป พ้อกันคลิปใหม่เด้อจ้า เริ่มเผ็ดแล้วเด้อพี่น้อง สวัสดีจ้า